ค่ะก็เมื่อคืนนี้นะคะทางด้านของอาจารย์ปานเทพเนี่ยก็ยังได้กล่าวได้ว่าการที่นายกรัฐมนตรีรวมถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเป็นอันตรายและจะทำให้เกิดสงครามนั้นไม่เป็นความจริงค่ะการคง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไว้ต่างหากที่จะทำให้เกิดสงครามได้ง่ายกว่าเพราะว่าเขมรสามารถรุกล้ำเข้ามาตั้งชุมชนในดินแดนไทยได้มากขึ้นและจะกลายเป็นสงครามที่ใหญ่กว่าเมื่อชุมชนเขมรเข้ามาตั้งรกรากในประเทศไทยใหญ่กว่าเดิม
อืม ค่ะ อ่านะจะบอกว่าตอนนี้มันก็เป็นสงครามอยู่แล้วเพราะว่า คนไทยมีโฉนดที่ดินทำกินไม่ได้เสียภาษีไปปีปีหนึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่รู้ที่มันอยู่ตรงไหนมีแต่โฉนดว่างั้นนะคะส่วนคนกัมพูชาไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่แต่ก็เข้ามาผลักดันคนไทยให้หนีกระเจิดกระเจิงไปอันนี้ไม่ถือเป็นสงครามเหรอคะถ้ารัฐบาลยังนิ่งเฉยไอ้สงครามเล็กๆนี้มันก็จะกลายเป็นสงครามใหญ่ๆนะแต่ว่าถ้ารัฐบาลทำอะไรสักอย่างลองลุกขึ้นมา ปกป้องสิทธิ์ในอธิปไตยของตัวเองเอาหลักฐานมาเปิดเผยกันเนี่ยรับรองว่าไม่มีสงครามเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันอ่ะมี